ค่ะต้องขอขอบพระคุณค่ะท่านโสภากาญจนะนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุราษฎร์ธานีองค์การบริหารส่วน
ที่เปิดนะครับกับเทศกาลอันยิ่งใหญ่ของชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับขอต้อนรับทุกท่านที่ในขณะนี้อยู่บริเวณถนนชนเกษมนะครับบริเวณถนนโช
ค่ะ
สุราษฎร์ธานีสู่นานาชาติ โดยจังหวัดสุราษฎร์ธานีร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุราษฎร์ธานี
หกสิบแปด ณ บัดนี้ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
ขอขอบพระคุณท่านพิพัฒน์รัชกิจประการนะครับรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมประธานในพิธีครับ
ค่ะต้องขอขอบพระคุณนายธีรุตสุภาวิบูลย์ผล
For the event, six trophies were kindly granted for the Chak Phra Thot Pha Pa.
ความร่วมมือในการยกระดับการจัดงานประเพณีชักพระทอดพระป่าและแข่งเรือยาวค่ะสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะคะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะจำนวน สาม ลำค่ะได้แก่รางวัลชนะเลิศการประกวดเรือพนมพระทางบกประเภทสวยงามขนาดใหญ่วัดแหลมทองอำเภอ
Now, these the processions of Lam Thong temples. So these uh, got the supports from the Air Asia uh, Airlines. So they just joined these uh, processions by wearing the traditional costume that showing the face.
来的贵宾，比如说苏勒泰尼府的府府长提潘วิบูลย์ผลสุสุสุภาสุวิทย์วิบูลย์ผล
Yes.
ครับสำหรับวัดแหลมทองนะครับได้รางวัลชนะเลิศถ้วยพระราช
เทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะครับประเภทการประกวดเรือพนมพระทางบกประเภทความคิดสร้างสรรค์
Famous for the uh, its famous monk is, the famous monk is Phra Kru Ban Thammataro, the master of traditional medicine specializing in bones and tendon healing using herbs and mystical chant and yeah.
ซึ่งการแสดงชุดนี้นะคะได้
ครับว่าจังหวัดอุบลราชธานีนะครับมาร่วมงานของจังหวัดสุราษฎร์ธานีมา
According to the Buddha Charita, the Lord Buddha was born under the Sala tree or in the
陀佛在菩提树下成道的场景。他误会了真理就是佛像的四谛啊，四圣谛。虎三米，宽三点五米，高四点五米，主要用的是水房木板和铁。
Designs uh, decorates as the five of Naga, five heads of Nagas, and in the windows is
ใบพระสีมาเขียนว่าศพร้อยสามสิบเจ้าอาวาสรูปที่สองคือนะครับพ่อท่านนาคนะครับซึ่งท่านได้สร้างโรงเรียนเป็นแห่งแรกของตำบลบางกุ้งนะครับ
得到热山尼的速度，正式的啊租金大概是三百万泰铢。巡行队伍分为。
every year. So if we talk about the our uh, the new buildings that is
ยิ่งฝนตกยิ่งสนุกครับไม่ร้อนนะครับ
the National Office of Buddhism and was granted its official status in two thousand three at present blessing.
นะครับ เป็นประเภทความคิดสร้างสรรค์ขนาดเล็กนะครับความยาว สิบเอ็ดจุดหกศูนย์ เมตรความกว้าง สองจุดห้าศูนย์ เมตรความ
The this is, is renovated for ninety percent. The significant restorations including the redesigned Naga figureheads in the middle is the replica of the temple Ubosot
จันทร์เจ้าอาวาสรูปปัจจุบัน พระสมุหคมกฤษกิจ
at Kanchanaburi District. So the current temple is Phra Athikan Thamma Thamma Methi Punyakamo. Also, the that's the
บุษบก พัดโบก พัดยศ และอื่นๆค่ะ ในส่วนของด้านหน้านะคะ ออกแบบเป็นพญานาคเก้าเศียรค่ะ ด้วยลวดลายไทยให้มีความสวยงามวิจิตร
ส่วนหน้านะครับของเรือเป็นพญานาคซึ่งก็เป็นคติเดิมของชาวสุราษฎร์ธานีนะครับที่เชื่อว่าพญานาคเป็นสัตว์ชนิดเดียวนะครับ
ได้รับงบประมาณจากกองทุนพัฒนาหมู่บ้านรอบพื้นที่เหมืองแร่โดยบริษัทสุราษฎร์ผาทองจำกัด และบริษัทสัตว์เพชรกรุ๊ปจำกัด เทศบาลตำบลกรูด บริษัทห้างร้านประชาชนชาวตำบลกรูด
อ่ายังไม่พ้นนะครับมีทั้ง
ทั้งนางรำนางลากเลยทีเดียวนะคะ
ร่างใช่เกณฑ์กันมาทั้งตำบลเลยก็ว่าได้ถือว่า
นี่นี่ยังไม่เห็นเรือเลยนะคะ
ใช่ครับอาจารย์ครับถือว่าใหญ่จริงๆสำหรับขบวนรถเขานางเภาปีนี้นะครับสำหรับการเล่าเรื่องราววิถีชุมชนท้องที่ท้องถิ่นหรือขบวนนางลากนางรำก็ดีนะครับที่เห็นด้วยสายตาถือว่ามี
ก็คงยังยึดคติเดิมนะครับที่เป็นพญานาคนะครับ ซึ่งวัดเขานางเภานั้นนะครับ ที่ชื่อนางเภาเนื่อง
ที่วัดวนสุวรรณนะครับได้รับรางวัลนะครับใน ที่ผ่านมานะครับเป็นชุมชนศีลห้าตัวอย่าง
With the ruler's lady and who is pulling the Pranom land-based Pranom Pla showcase local arts and cultural identity through the decorative forms.
ต่อไปค่ะ
Yes. According to the historical history of Wat Phra
ลายไม้ค่ะ
under light, and uh, there are five royal umbrellas adorned on the vessels from the plywood panels intricately decorated with the satin Thai motif to create dimensions and artistic refinement reflecting local craftsmanship. The front section features a royal chariot motif and Dharma Chakra or the wheel of Dharma, featured uh, follows by the one-headed Naga, the temple name please, and the practice of
สานความร่าเริงและวัฒนธรรมท้องถิ่นที่ถูกยกระดับให้ทันสมัยเหมาะกับการสวมใส่ทั้งใน
The poet Metta Mahaniyom and his reputation for whose uh, abilities and kindness has earned the place of